อ่าข้อป้องก็
สังเกตดูได้เลยนะคะ
สังเกตสังเกต
ยาวขึ้นเอ่อเมื่อกี้นะคะ คุณแหม่มพาเราไปดูแปลงที่อ้อยที่ไม่ได้ใช้โอทูนะคะท่านผู้ชม คนละเรื่องเลยใช่ไหมเออของเราเนี่ยปลูกปลูกวันเดียวกันนะคะพร้อมกันพันธุ์เดียวกัน
<laughs> จ้า จ้า
ที่ดินก็แปลงติดกันนะคะท่านผู้ชม โอ้โหการเจริญเติบโตความสูงความใหญ่ความอวบต่างกัน
จ้า
ทุกเรื่องเลย ทีนี้เห็นว่าฉีดพ่นไปสามครั้ง
สามครั้ง
ครั้งที่สามแล้วคะห่างจากครั้งที่สองกี่วัน
ก็สองอาทิตย์เหมือนกัน
โอ้นี่ใช้สูตรสองอาทิตย์นะคะท่านผู้ชม
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ
อัตราส่วนยังเท่าเดิมไหมคะ
เท่าเดิม
เท่าเดิมโอ้ประหยัดมากเลยนะคุณกุ๊กไก่
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าสามครั้งนี่ครั้งละยี่สิบเก้าบาทนะคะ
ครั้งละยี่สิบเก้าบาทเอง
โอ้ สามครั้งนี่แปดสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
อืมถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ
จ้ะ
มันก็ยังสูงเอาสูงเอานี่ที่เราเห็นอยู่นี่กี่เดือนคะเนี่ย
อ่ายังยังไม่เต็มสี่เดือนค่ะเพราะได้ตอนนี้ได้สามเดือนกว่าๆเอง
อ้อยแค่สามเดือนกว่าเองนะคะเนี่ย
สามเดือนกว่าตอนเนี้ย
คุณหอยสามเดือนกว่ามันสูงท่วมหัวเรานะคะเนี่ย
ยังสูงขนาดนี้ สูงท่วมหัวเลยค่ะเนี่ยดูสิเนี่ย
โอ้โห มันสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยใบมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เขียวขึ้นไหม
เขียวเขียวขึ้นใหญ่ขึ้นมาก
น่านเห็นไหมคะโอทูใช้กับอะไรก็ใหญ่ <laughs> ทั้งเขียวขึ้นยาวขึ้น
ยาวใหญ่ด้วยใหญ่
ใบก็หนาขึ้นด้วยเนี่ยคุณอ๋อยหนาปึ๊กเลยค่ะ
หนาเลยค่ะเนี่ย
เออถ้าไปจับดู
สี ครั้งนี้
เอาไอ้คนอื่นนะคะที่ไม่ใช่โอทูนี่
นี่เพราะโอทูนะคะเนี่ย
บางแป๋วแหววเลยใช่ไหมคุณกุ๊กไก่
ใช่ค่ะสีก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ
อืม
ความแตกต่าง
อันที่ที่ที่ฉีดโอทูกับไม่ฉีดเนี่ย
เนี่ยอย่างเราที่เราขับรถผ่านมานะคะหลายๆแปลงที่
สีใบก็จะไม่เหมือนกันด้วย
อืม
อ่ามันไม่ได้ใช้โอทูนะคะก็เยอะ
ค่ะ
ถ้าคนที่ใช้โอทูแล้วนะคะมองดูจะรู้เลยว่าอ้อยแปลงไหนใช้โอทูแปลงไหนไม่ได้ใช้โอทูใช่ไหมคุณแม่
จ้ะ ใช่ใช่
โอ้โห
จะเขียวเข้มขึ้นมาเลยนะคะ
ใบมันจะเขียวเข้มใช่ไหมน้องกุ๊ก
ใช่
ใช่
ค่ะสังเกตดู
ไก่ใบเขียวเข้มขึ้นด้วยหนาขึ้นด้วย ช่วงหน้าแล้งอยู่ของคนอื่นเหี่ยวของเราไม่เหี่ยวอะ <laughs> เออ
ใช่ค่ะของเราจะไม่เหี่ยวของเรายังจะสดแล้วก็ยังตั้งอยู่
ค่ะ
แล้วการแตกกอเป็นยังไงบ้าง
แต่กอก็ดี
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูสิมาดูสิโอ้โห
มาดูนะคะ
เนี่ยรู้สึกมันหนอ
นี่นี่เรียกว่ากอหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ยคุณแหม่ม
ใช่เนี่ยกอหนึ่งจ้ะ
อ่ะ เอาคุณแหม่มลองนับดูซิมันกอหนึ่งมันมีกี่ต้นกันเนี่ย เอาน้องกุ๊กไก่มาเราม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 าช่วยนับดู เอานับดังๆก็ได้ท่านผู้ชมที่อยู่
นับดังๆ
หนึ่งสอง
ทางบ้านจะได้ดูด้วย
เลย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดทั้งกอเล็กด้วย
โอ้โห ท่านผู้ชมคะหนึ่งกอมีอยู่
เก้า
สิบ
ทั้งหมด
สิบเก้า
สิบแปดสิบแปดสิบแปดต้น
อืม
สิบแปดต้นกับ
สิบแปด
แต่
อีกนี่หนึ่งหน่อกำลังขึ้นมา
หนึ่งหน่อ
อืมนี่
โอ้
นี่ยังมีสิทธิ์โผล่ขึ้นมาอีกได้
นี่ยังมีสิทธิ์ที่จะโผล่ขึ้น
ยังยังยัง
อ๋อนี่นี่นี่กำลังกำลังจะเอ่อโผล่ขึ้นมาแต่จะกำลังจะขึ้นหน่อขึ้นมาอีกก็มีนะคะเพราะว่าคุณภาพของ
มาอีกนะคะเนี่ย
โอ ทู ฟาวเจน คุณอ๋อย ช่วยขยายรากขยายเซลล์นะคะ
ช่วยขยายโครงสร้างของ
อ่า
ลำต้นแล้วก็ระบบราก
รากยาวขึ้นก็สามารถหาอาหารกินได้เก่งขึ้นนะคะเพื่อโตเร็วโตไวนะคะแล้วเห็นตอนแรกนี่ว่าใช้ฟาวเจนอย่างเดียวใช่ไหมคะครั้งแรก
ค่ะ
จ้ะ
พอครั้งที่สองล่ะคะ
ครั้งที่สองพี่อ๋อยเขามาแนะนำอีก
ใช้สามตัวเลยเอาน้องกุ๊กไก่
สามตัวเลย
ตัวใช่ค่ะ
เอาขวดนั้นมาด้วย
นี่ก็จะมีตัวนี้ด้วย
อืม เอาคุณอ๋อยบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าแต่ละฟาวานินมันดียังไงฟาวาก้ามันดียังไง
ตัวฟาวานินตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันและกำจัดแมลงและศัตรูพืชนะคะ และส่วนตัวฟาวาเจนตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการขยายโครงสร้างของพืชทุกส่วนตั้งแต่ระบบรากขึ้นไปเลยค่ะ
อืม ค่ะ อ่าฟาวาก้า
แล้วก็ส่วนฟาวาก้าตัวนี้ที่เราที่ชาวบ้านจะเรียกกันง่ายๆก็คือเหมือนสารระเบิดดินนะคะแต่ว่าจะแต่ว่าของเรานี่จะช่วยในเรื่องของการเชื้อราป้องกันและกำจัดเชื้อราและตัวไข่และแมลงที่อยู่ในดินด้วยค่ะ
อืม ค่ะก็คือแต่เดิมนะคะคุณอ๋อยอ่าชาวบ้านก็จะใช้แต่ฟาวเจนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แต่พอตอนนี้ใช้สามตัวเลยนะคะ
ใช้สามตัวเลยค่ะ
ฟาวานินนี่ใช้ป้องกันเลยไม่ต้องรอให้มันเป็น
จ้ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างฟาวก้าเนี่ยก็ช่วยปรับสภาพดินด้วยแล้วทำให้พืชโตเร็วโตไวกว่าที่ใช้ฟาวเจนแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นสามแรงแข็งขันดีกว่าแรงเดียวใช่ไหมคะเออหลายหัวดีกว่าหัวเดียว โอ้โหตอนนี้โอทูมันสุดยอดมากๆเลยอ่ะตอนนี้การแตกหน่อนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าโอทูสอบผ่าน
ค่ะ
แล้วลักษณะลำล่ะคะโอ้โห
ลำต้นก็ใหญ่มากเลยเนี่ย
ลำนะคะท่านผู้ชมมือคุณน้อยเนี่ยแทบจะกำไม่หุ้มเลยนะคะอ้าวแล้วข้อป้องล่ะคะโอ้โห
ข้อป้องก็ยาว
ดูลักษณะข้อป้องนี่ยาวนี่แค่สามเดือนกว่านะคะท่านผู้ชมยังไม่ถึงสี่เดือนเลยและปกติเราสิบสองเดือนใช่ไหมคะถึงจะได้ตัด
ใช่
โอ้โห
ก็เท่ากับว่าความยาวเศษหนึ่งส่วนสามณตอนนี้
นี่ น้องกุ๊กไก่สามเดือนกว่ายังขนาดนี้ถ้าครบขวบปีสิบสองเดือนมาจะขนาดไหนเนี่ย
ค่ะ ใช่
อาคุณแหม่มประทับใจแค่ไหนเนี่ยกับผลิตภัณฑ์โอทู
ประทับใจมาก
อ้าวประทับใจแล้วบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าเชิญชวนท่านผู้ชมมาใช้โอทูหน่อยค่ะ จะได้รวยๆเหมือนเหมือนกัน
จ้ะก็อยากให้ท่านผู้ชมมาช่วยกันใช้โอทู เพราะว่าโอทูมันใช้ได้ดีจริงๆ
อืมเออลืมถามไปอ้าวคุณแหม่มเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรบ้างไหมคะ
ใช้ปุ๋ยเคมีครั้งเดียว
ตอนไหนคะ
ตอนได้สามเดือน
อ๋อหว่าน
หยอดเอา
อ๋อหยอด
จ้ะ
อ่าแล้วอ่าถ้าใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์มามาหว่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถใช้โอทูฟาวก้านะคะไปคลุกปุ๋ยไปผสมปุ๋ยเพราะว่าโอทูฟาวก้าจะทำให้ปุ๋ยเนี่ยสลายตัวได้เร็ว
อ๋อ
แล้วก็ทำให้พืชเนี่ยสามารถเอาไปกินได้เร็วเอาไปใช้ได้เร็วแถมยังช่วยให้ดินร่วนซุยด้วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างทำให้ดินเนี่ยมีความเป็นกลางเหมาะกับการเพาะปลูกแม้ผลิตภัณฑ์โอทูนี่สุดยอดจริงๆนะคุณอ๋อยอ๋อและถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมาเยี่ยมชมไร่อ้อยของคุณแหม่มเนี่ยจะมาชมได้ที่ไหนคะบ้านอะไร
จะทำให้ดินร่วนซุยเลยค่ะปรับสภาพดินค่ะ
ได้ที่บ้านท่าประกายแก้วจ้ะ
คะ ตำบล
ตำบลท่าค้อ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
อำเภอ อ้าวชื่อจริงนามสกุลจริงบอกท่านผู้ชมหน่อย
เจริญศรีงามประเสริฐจ้ะ
อ้าวมีเบอร์โทรไหม
เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ห้าแปด
สามารถโทรมาสอบถามได้
โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ถ้าอยากได้อ้อยที่ งามอย่างนี้
ต้องใช้โอ
เออ
ทู ค่ะ
เออต้องใช้โอทูถ้าสงสัยมาดูของจริง
ค่ะ
จะสอบถามก็ได้นะคะโอ้โห
ได้
นี่ที่เราเคยไปถ่ายเคสมาแต่ละเคสนะคะน้องกุ๊กไก่
ใช่ค่ะ
เกษตรกรหลายๆคนนะคะเคยได้ผลผลิตเท่าไหร่มันเพิ่มมาเป็นอีกเท่าตัวเลยนะคุณอ๋อย
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าการแตกกอเมื่อได้ปริมาณ
ใช่
ลำต้นมากขึ้น
ค่ะ
นะคะมันก็ได้ทั้งปริมาณเพิ่มขึ้นน้ำหนักมากขึ้นเงินก็ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างนกกุ๊กไก่นี่ก็ไม่ธรรมดานะปลูกอ้อยหลายร้อยไร่ <laughs> แล้วทำมาหลายฤดูกาลแล้วอ่าน้องกุ๊กไก่ให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมหน่อย
ก็ อ่าลองใช้เลยค่ะก็เหมือนกับเปิดใจลองใช้ดูเหมือนกับว่าที่ใช้อยู่เนี่ยมันได้ผลอยู่แล้ว
อืม
นะคะที่ที่ผ่านๆมาใช้ได้ผลอยู่แล้วค่ะแล้วก็คน
น้องกุ๊กไก่เนี่ยตอนนี้มั่นใจเต็มร้อย
ใช่เกินร้อยด้วยซ้ำ
จากแต่เดิมนะคะคิดว่าจะใช้เฉยๆตอนนี้กลายมาเป็นนักธุรกิจโอทู
ค่ะ ใช่
มีรายได้เดือนละหลายหมื่นบาทนะคะน้องกุ๊กไก่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าน้องกุ๊กไก่ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจเนี่ยอยากทำเป็นธุรกิจอยากมีรายได้เหมือนน้องกุ๊กไก่ด้วยอ่าน้องกุ๊กไก่บอกเบอร์โทรหน่อย
ก็ ค่ะก็ถ้าอยากปรึกษานะคะเกี่ยวกับพืชหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็โทรมาสอบถามได้ค่ะเปิดรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะที่เบอร์ ศูนย์แปดหก ค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ค่ะ
อ่าทีนี้มาทางคุณอ๋อยบ้างเป็นไงคุณอ๋อยเห็นคนที่เรามาแนะนำเขาได้ผลผลิตดีอย่างเงี้ยชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจค่ะชื่นใจแล้วก็ประทับใจและยิ่งมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ โอ ทู ฟอร์เจน มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
คุณอ๋อยนี่ก็คือตอนนี้ก็เป็นนักธุรกิจ โอ ทูเต็มตัวนะคะทั้งสองสามีภรรยานะคะก็คือตอนนี้ลุย
ค่ะ ค่ะ
โอ ทู เต็มที่
เต็มที่เลยค่ะ
ตอนนี้ เป็นอาชีพหลักแล้วใช่ไหมคะโอทู
อาชีพหลักแล้วค่ะ
อ๋อนี่ก็รายได้ก็เดือนละหลายหมื่นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมถ้าสนใจนะคะอยากจะสอบถามเรื่องผลิตภัณฑ์หรือว่าเรื่องแผนการตลาดแผนรายได้โทรมาหาคุณอ๋อยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
คุณอ๋อยบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อย
ศูนย์แปดสาม สามหนึ่งเจ็ด สี่สามสามห้าอ๋อยโอทูค่ะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคือประสิทธิภาพอันเยี่ยมยอดของ โอ ทู ฟาโวเจน นะคะไม่ใช่ว่าผลิตภัณฑ์เยี่ยมเฉยๆนะคะแผนการตลาดก็สุดยอดถ้ารู้ว่าดีอย่างไรนะคะท่านอยากมีรายได้เสริมเพิ่มจากงานประจำก็โทรมาหาเราได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง โอ ทู ฟาโวเจน เยี่ยม
เยี่ยมค่ะ ค่ะดูความแตกต่างนะคะใบใบนี้คือที่ใบที่ใช้ โอ ทู นะคะใบอ้อยที่ใช้ โอ ทู ดูความแตกต่างของทั้งเขียวและมันแล้วก็หนาด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมันใบไร่อ้อยไร่ข้างๆของเรา ใบจะเล็กใบจะเล็กแล้วก็จะมีปัญหาก็คือจะเหลืองไม่สมบูรณ์นะคะ
โอทูเยี่ยมใช้แล้วรวย
เอ้คุณแม็กสินค้าดีๆแบบนี้นะเวลาเราไปถ่ายทำเนี่ยเป็นยังไงฮะคนที่ใช้แล้วความรู้สึกของบรรยากาศความรู้สึกของเขาเป็นไง
โอ้โหเขายิ้มแป้นเลยครับปลื้มเลยนะครับก็คือเขาตอบรับอย่างดีนะครับ
อืม เออไม่ไม่น่าบึ้งไม่อะไรนะ
ไม่ครับ
เขาพอใจ
พอใจ
เออ
ครับเพราะว่า
ไปทุกที่ทุกที่พอใจหมด
พอใจหมดครับ
อืมเอางี้เลยถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากใช้ โอ ทู Forward โอ ทู Forward Forward เนี่ยทำไง
ครับติดต่อมาที่เบอร์นะครับศูนย์
อืม
แปด สี่ แปด แปด แปด
ครับ
หนึ่ง เจ็ด แปด หก
อ่า
ยินดีนะครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
สินค้าแล้วก็แผนการตลาด
ครับ ครับ
ทำง่ายครับตัวนี้เพราะว่าทางบริษัทนะครับ
เออครับ
มี
มีหลักสูตรอบรม
หลักสูตรอบรมตลอดทั้งปี
อ่า ครับ
ครับ
เอาแล้วคุณกุ๊กไก่ฮะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องที่ชมรายการนี้อยู่บางทีเขาอยากจะหาซื้ออยากใช้ โอ ทู เงี้ยต้องทำไงฮะ
ก็ถ้าอยาก
อืม
ทราบเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าสนใจอยากจะสั่งซื้อไปใช้ก็โทรมาติดต่อได้ค่ะ
ครับ เออ ครับ
ที่เบอร์ศูนย์แปดหกนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
หนึ่งสี่ศูนย์สี่อะค่ะแล้วก็แผนการตลาดแผนรายได้นี่จ่ายจริงอะค่ะ
ครับ อืม
ง่ายทำง่ายค่ะ
หรืออยากมีรายได้เสริม
ใช่อยาก
ก็ไม่ต้องชะลอไว้ตัดสินใจได้เลย
ค่ะ ตัดสินใจได้เลยใช่ค่ะ
โทรมาเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ครับแล้วคุณอ๋อยเป็นไงฮะ
ค่ะ ก็เช่นกันค่ะ
คิดว่าโอทู ดีแค่ไหน
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะอย่างวันนี้อ๋อยก็ออกรถแม้แต่ที่ทางบริษัทรถก็โทรมาถามเนี่ยว่าเมื่อไหร่คุณอ๋อยจะไปรับรถคะ
ครับ ออกรถยังไงขายที่มาได้หรือไง
จาก โอ ทู นี่แหละค่ะ
อ๋อรายได้จาก โอทู
รายได้จาก โอ ทู นี่แหละค่ะ
อะไรมันจะง่ายปานนั้นเหรอ
พอดีวันนี้ก็มาติดที่ต้องมา
<laughs> ถ่ายทำ
ถ่ายทำก่อนก็เลยขอเลื่อนเข้าไปบอกว่าเดี๋ยวให้เสร็จก่อนแล้วพี่ถึงจะไปรับรถ
เออ เออ อัดรายการกับคุณกายหน่อยว่างั้นนะ
ค่ะอัดรายการกับคุณกายก่อน
นี่เป็นครั้งแรกทั้งหมดนะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
เออแล้วก็ไม่มีการผมไม่ผมอัดรายการเดี๋ยวจะบอกสิ่งนิดนึงไม่เคยเตรียมอะไรทั้งนั้นอยู่ดีก็ถามถามถามอย่างนี้
ค่ะเพราะภูมิใจเนี่ยที่มาได้มีรายได้จาก
เออ ครับ อืม
โอ ทู Power Gen ตรงนี้ก็คือบริษัท โอ ทู ให้กับเราได้จริงๆค่ะถ้าใครสนใจก็คือว่าติดต่อก่อยได้เลยโดยตรงเลยนะคะ
ครับ เออ
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าแผนการตลาดรายได้ว่ามันได้จริงอย่างไร เพราะว่าได้ประสบการณ์จากตัวอ๋อยมาแล้วค่ะได้จริงๆค่ะ
ครับ เออถ้า ถ้างั้นขอเบอร์โทรหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม ห้า ค่ะ
ครับครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับการจะทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรงที่ต้องการมีรายได้เสริมแบบไม่ยากเกินไปนะครับต้องเลือกบริษัทที่มีสินค้าดีๆที่สำคัญนะครับ ต้องมีทีวีช่วยด้วยครับถึงจะสร้างความสำเร็จให้กับเราไม่ยากเกินไปครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญจากบริษัท โอ ทู ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามชมรายการ Extra กล้าท้ารวยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ